ทุกคนนี่อยู่ที่โรงแรม Queen Place สระบุรี รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นดูโรงแรมเพลินๆเล่นมือถือไป ปรากฏว่า มีอันเนี้ยฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกมือถือหนึ่งเขาจะพูดถึง one day trip สระบุรี ใครมาเที่ยวสระบุรีต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างทุกคนดูสิ นี่ เขาบอกขับรถจากกรุงเทพมาอะไรประมาณเนี้ยเที่ยวที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มี วัดพระพุทธบาทราชพระพุทธบาทสระบุรีเดี๋ยวกันนะครับ เรื่องใหม่ นี่ฮะ สระบุรี นะฮะ1วันเต็มๆจะไปไหนเนี่ยเขาจะบอกว่า มี เนี่ยเห็นไหม เป็นราชวรมหาวิหารวัดพระพุทธบาท ราชวรเห็นไหมเป็น1ใน6วัด ที่เป็นพระอารามหลวงและลงท้ายแบบนี้ ส่วนนอกนั้นก็อาจจะลงว่าวรวิมหาวิหารเฉยๆแล้วก็ราชวรวิหารเฉยๆซึ่งพูดไปหลายครั้งแล้ว นะฮะว่ามีวัดอะไรบ้างเป็นตัวอย่างแต่ว่า หนึ่งใน วัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารมีแค่6วัดไงในประเทศไทย อยู่ต่างจังหวัด2วัดก็คือที่สระบุรีเนี่ยฮะทุกคน และอีกวัดหนึ่งก็คือที่นครปฐมพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ท่านเรียกให้ถูกนะครับทุกคนก็เลยพยายามพูดย้ำๆทุกคนจะได้จำได้ หรือวัดพระพุทธบาทสระบุรีที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กเลยทุกคนนี่ฮะ เป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ นี่เพิ่งเห็นนะฮะเลยหยิบกล้องมาถ่ายทุกคนอะไปไหนอีก1วันถ้าเกิดมาสระบุรี มีบันไดนุ่งบันไดนาคเขามีตักบาตรดอกไม้ด้วยทุกคนฮะบันไดนาค เราไม่ได้ไปนะมันอยู่อำเภอพระพุทธบาทนะฮะ ก็ไปอีก นะฮะ นี่ค่ะ ส่วนตลาดหัวปลีไปจากนี้ประมาณ10กว่าโล ใช่ไหมฮะ ตลาดหัวปลีจะเหมือนกับตลาดเกษตรกรอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยตลาดหัวปลี ออกจากพระพุทธบาท20นาทีแต่ถ้าไปจากนี้ประมาณ10กว่าโล นะฮะเพราะอยู่แถวสวนพฤกษศาสตร์พุแคค่ะทุกคน นะฮะ นี่ฮะ ไปตลาดหัวปลีเอ้า นี่เดี๋ยวตีให้เลยมือไปโดน นี่อาจจะมีพวกโอทงโอท็อป นะฮะ เขาจะตั้งอยู่ที่ แถวพุแค นะฮะ มีขนมนมเนยแถว อ๋อ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมพุแค นะเป็นอีกอำเภอที่น่าเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยสิทุกคน นะฮะ เสาร์อาทิตย์ฉะนั้นเราไม่ได้ไปแน่นอนเพราะเราอยู่ วันธรรมดา ไปไหนอีกฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กที่มวกเหล็กทุกคน นะฮะ เห็นไหมฮะ กล้องจะไม่ค่อยชัดใสเลยอะกล้องเครื่องนี้ นะฮะ แล้วก็ไปไหนต่อ เนี่ย ดูกิจกรรมรีดนมวัวขี่ม้า อยู่อำเภอมวกเหล็กนะฮะ อันนี้คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติ7โคดอันนี้น่าไปค่ะมีบึงสวย โป่งก้อนเศร้า นะฮะจะอยู่ที่นี่ค่ะสวยมากทุกคน ก็จะเป็น อยู่ แก่งคอยค่ะทุกคน นะฮะ1 วันนะฮะใครจะมาเที่ยวหมดแล้ว ที่แน่ๆคือแวะมาในเมืองสิฮะมาวัด ศรีบุรีรัตนารามทุกคน ซึ่งเคยประดิษฐาน พระแก้วมรกตนะทุกคน1 เดือนนะในอดีตอ่ะเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากว่าพอดีเลื่อนไปเห็นใครจะมาเที่ยวสระบุรีจะได้แวะมาผ่านมาพักที่ Queen's Place แล้วก็ ไปไหว้พระแถวนี้จะมีวัดสุวรรณคีรี นะฮะเดินไปกินแกงใต้ก็ไม่ไกลนะ2 กิโลเองทุกคน จะไปกินอาหารยวนก็2 กิโลไปทางเทศบาล4ทางโรงพยาบาลสระบุรีนะฮะ อยู่ที่นอนสบายมากอิจฉาไหมทุกคนนี่คือบรรยากาศดูทีวีไปเล่นมือถือไปแล้วก็ทำคลิปมาฝากค่ะ เป็นโรงแรมที่น่ารักมาก นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป ศาลากลางแห่งใหม่สระบุรีเขามีงานที่น่าสนใจนะทุกคนแล้วก็ไปกิน อาจจะไปกินข้าวมันไก่ไหมตอนเช้าๆอยากกินข้าวมันไก่มากเลยทุกคน นะฮะ โอเคเท่านี้ก่อนทุกคนเอามาฝากสั้นๆนะฮะอ๋อ ตอนเรามาเราผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวไข่หวานตรงนั้นก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มยำไข่หวานนะฮะ ซึ่งเราก็เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นที่จอดรถ Queen's Park ซึ่ง เพิ่งรู้นะฮะตรงนั้นเป็นที่จอดรถใหญ่มากเป็นเจ้าของเดียวกับ Queen Place นะทุกคน แถวสถานีรถไฟนะทุกคน แล้วก็เดินมาเรื่อยๆผ่านถนนพิชัยณรงค์สงครามพิชัยรณรงค์สงครามทุกคนแล้วก็ พอเจอ สุดบรรทัดนะฮะก็ข้ามสะพานลอย นะฮะมาฝั่งสะพานโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็จะเจอ ปั๊มปตท.ก็หา Queen Place ไม่ไกลไม่ยากเลยนะครับ งั้น Good Night สำหรับคืนนี้ดูละครกันไปทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับอันนี้เอามาฝากก่อนนอนนะทุกคน